จากรูปที่กำหนดให้ มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดกี่รูป แบบทดสอบคณิตศาสตร์เข้ามาหนึ่ง โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย มีวิธีคิดดังนี้ เริ่มจากนับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็ก ขนาดหนึ่งคูณหนึ่งก่อน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็ก ขนาดหนึ่งคูณหนึ่ง จะมีทั้งหมดสิบสองรูป นับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดสองคูณสอง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปที่สี่ และรูปที่ห้า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดสองคูณสอง มีทั้งหมดห้ารูป และนับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดสามคูณสาม จะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดสามคูณสาม มีทั้งหมดหนึ่งรูป ดังนั้นจากรูปที่กำหนดให้ มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งหมดสิบแปดรูป